Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ผู้ที่ถือรักษาพระวจนะก็เป็นสุข ลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 28 แต่พระองค์ตรัสว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุข คนมากมายทำงานหนัก แข่งแย่ง ต่อสู้ ทำสงคราม เพื่อหวังว่าจะมีความสุข แต่กลับพบกับความทุกข์และความตาย เพราะความสุขแท้ไม่ได้หาได้จากโลกนี้ แต่อยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้า คริสเตียนมากมายยินดีฟังพระวจนะ ชื่นชมคำเทศนา และยกย่องความจริง แต่หัวใจกลับไม่ยอมจำนน พระเยซูทรงประกาศอย่างชัดเจนว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การฟัง แต่อยู่ที่การเชื่อฟังทำตาม โลกออนไลน์ทำให้เราอยู่ท่ามกลางพระวจนะมากกว่าคนรุ่นใดในประวัติศาสตร์ แต่กลับเชื่อฟังน้อยลงกว่าเดิม เราเปิดพระคัมภีร์อ่าน ฟัง และแบ่งปัน แต่ไม่ยอมให้พระวจนะเปลี่ยนแปลง แก้ไข และครอบครองชีวิตของเรา ผู้ที่ได้ยินแต่ไม่ถือรักษา ก็เหมือนผู้ที่มองตนเองในกระจกและเดินจากไปโดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย การถือรักษาพระวจนะไม่ใช่เพียงการจำข้อพระคัมภีร์ได้ แต่คือการเก็บรักษาไว้ในหัวใจ จนพระวจนะกลายเป็นผู้บงการความคิด การตัดสินใจ และทิศทางชีวิต คือการยอมให้พระวจนะตำหนิเราเมื่อเราหลงผิด ตักเตือนเมื่อเราพลาดพลั้ง และหนุนใจเราเมื่อเราท้อถอย ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อพระวจนะเป็นชีวิตในทุกส่วนของเรา วันนี้พระเจ้านำความสุขแท้เข้ามาในโลกนี้แล้ว เพียงเราต้องฟังพระวจนะคำของพระองค์และทำตาม แล้วเราจะเป็นสุขจริงท่ามกลางโลกที่วุ่นวายและสับสนได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ